และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่เกม Cabal ในส่วนของเวอร์ชัน PC นั่นเองครับและแน่นอนนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนหรืออยากที่จะกลับมาร่วมเล่นเกมนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็สามารถดาวน์โหลดตรงลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองครับและสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชมผมเนี่ยก็จะมาทำการจัดกิจกรรมเล็กๆนะฮะและผมเนี่ยก็จะมาทำการแจกไอเทมโค้ดด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากที่จะกลับมาร่วมเล่นเกมนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยว่าผมเนี่ยไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวนะครับทางด้านซ้ายผมเนี่ยก็คือน้องจากช่องแคมปัสนั่นเองนะครับส่วนตรงด้านขวาเนี่ยก็คือตัวละครนายขนดกนะครับหรือว่าช่องนายขนดกนั่นเองนะครับก็สำหรับในวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็มายืนเก๊กหล่อกันนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะมาอวดในส่วนของชุดแฟชั่นนั่นเองที่ทางตัวเกมเนี่ยเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแนะนำสำหรับใครนะครับที่เป็นสายสะสมในส่วนของชุด costume อยู่แล้วนั่นเองเห็นไหมเนี่ยมันเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของธีมนะครับเทศกาลวันสงกรานต์นั่นเองเห็นไหมท่านผู้ชมโคตรเฟี้ยวนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูในส่วนของอาวุธสิครับเห็นไหมมันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกุ้งเป็นปลาเป็นปลาหมึกเห็นไหมก็จะเป็นพวกซีฟู้ดต่างๆนั่นเองแหละและก็ประเด็นสำคัญนะครับท่านผู้ชมลองดูในส่วนของปีกผมเดี๋ยวโอ้โหแม่งออร่าฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวกันเลยทีเดียวนั่นเองครับและถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาไปดูในส่วนของรีวิวนะครับว่าสำหรับเจ้าชุดนี้เนี่ยเขาวางขายกันราคาเท่าไหร่และแพทณตอนนี้นะครับมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตวิ่งไปในส่วนของตลาดหน่อยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยได้ทำการอัพแพทมานะฮะเห็นไหมมันก็จะทำให้ในส่วนของเมืองบัดดี้ไอซ์เนี่ยมีเจ้าน้ำพุเห็นไหมพุ่งออกมานะครับท่านผู้ชมและก็ประเด็นสำคัญเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยก็จะมีคล้ายๆเป็นช้างนะฮะยิงปืนฉีดน้ำอยู่และแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยต่อให้เขาเนี่ยเปิดมาหลายสิบปีแล้วนะฮะท่านผู้ชมคนเนี่ยก็ยังชื่นชอบนะครับแล้วก็ยังกลับมาเล่นเกมนี้อยู่แบบเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยผมเนี่ยถึงกับกระตุกกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแฟชั่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆเลยนะครับความจริงแล้วเนี่ยผมมี2ชุดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสลับให้ดูนะครับว่าอีกชุดนึงเนี่ยมันจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับถ้าหากเราเนี่ยจะกดในส่วนของหน้าต่างนะครับกระเป๋าไอเทมนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดตัว I นะครับพิมพ์เข้าไปเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมโคตรเฟี้ยวนะครับความจริงแล้วเนี่ยผมเนี่ยมีอาวุธนะฮะเป็นกุ้งเป็นปลาอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ว่าบางอันเนี่ยมันเนี่ยจำกัดในส่วนของสายอาชีพนั่นเองนะครับจึงทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถทำการนะฮะใส่ได้นั่นเองนะครับแต่สำหรับใครนะครับสนใจนะครับที่อยากที่จะได้ครอบครองนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่ Item Shop นะครับตรงมุมด้านล่างซ้ายมือนะครับเสร็จทีนี้เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมครับว่าในส่วนของอาวุธเนี่ยเป็นพวกปลาพวกอะไรเนี่ยเขาเนี่ยจะขายอยู่ที่ราคาประมาณ 2,000 แคสด้วยกันนะครับส่วนชุดที่ว่าผมใส่นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 5,500 นั่นเองเนี่ยเห็นไหม2ชุดเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากที่จะครอบครองนะครับก็สามารถทำการกดซื้อได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะดูในส่วนของรายละเอียดก่อนก็ได้เนี่ยเห็นไหมเขาเนี่ยก็ได้ทำการบ่งบอกเลยนะครับว่าสำหรับเจ้ากุ้งตัวนี้เนี่ยมันเนี่ยจะใส่ได้กับอาวุธอะไรนะครับเนี่ยสามารถกดดูได้ก่อนนะเพราะว่าก็อย่างที่ว่าผมบอกแหละว่ามันไม่ได้ใส่ได้ทุกอาชีพนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของดาบนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ชุดด้วยชุดก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยผมมีอยู่350 แคสอันนี้ผมเติมนานและจำไม่ได้แล้วด้วยว่าเติมไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับก็ถ้าใครสนใจนะท่านผู้ชมเนี่ยมาซื้อได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็น shop update นะครับวันที่20นะครับเนี่ยก็คือวันนี้เลยนะครับแล้วคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะจัดๆเลยว่ะท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงผมนะผมซื้อนานแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเราไปดูในส่วนของตลาดหน่อยเลยก็แล้วกันนะครับเผื่อสำหรับใครบางคนเนี่ยอาจที่จะสงสัยว่าเฮ้ยพี่แม่งตอนนี้ราคาตลาดแม่งมันไปถึงไหนกันแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะกดให้ดูแบบคร่าวๆดีกว่านะครับแบบอันนี้นะฮะท่านผู้ชมบวก18นะฮะท่านผู้ชมโอ้โหเห็นไหมแล้วก็จะมีซอส skill amp นะครับบวก 10% เพิ่ม crit damage นะครับ 32% นะครับก็ราคาอยู่ที่16ล้านนะครับเรามาดูอันนี้บ้างครับอันนี้เนี่ย13ล้านด้วยกันนะครับบวก skill amp เนี่ย 10% crit damage 32% นะครับเราไปดูในส่วนของหมวกกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ ดูกันครับอันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่20ล้านนะครับเพิ่ม crit damage 12% นะครับแล้วก็ crit rate 5% นะครับเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมครับก็ถ้าใครนะครับยังไม่มีเกมไหนเล่นเนี่ยผมก็แนะนำเลยสำหรับเจ้าเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ตรงลิงก์ด้านล่างนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมคนเยอะมากเลยแล้วภาพเนี่ยมันสวยด้วยนะฮะมันค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับเพราะว่ามันเป็นเกม PC แบบว่ารุ่นคลาสสิกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการตั้งค่าหน่อยเลยก็แล้วกันนะครับความจริงเนี่ยผมเนี่ยเคยเปิดให้ดูแล้วนะครับเนี่ยมีเยอะมากนะครับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับยังไงเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็ลองมาปรับดูนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันเนี่ยขึ้นอยู่กับสเปคคอมพิวเตอร์ด้วยนี่ขนาดมันเป็นเกมเก่าแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยผมยังกระตุกเลยท่านผู้ชมคอมผมเพิ่งอัปเกรดมาด้วยนะโอ้โหแม่งคนเยอะจัดนะฮะคือว่าประเด็นสำคัญเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยเราไม่นับในส่วนของแฟชั่นนะพอเราเนี่ยได้ทำการบวกในส่วนของอาวุธนะครับยิ่งบวกเยอะมันก็จะมีออร่าทั้งชุดแล้วก็อาวุธนั่นเองนะครับเนี่ยแล้ว costume แต่ละอันแม่งโคตรเฟี้ยวเลยโอ้โหแม่งคนนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่งเป็นปีกค้างคาวนะครับอันนี้เป็นคล้ายๆชุดซามูไรนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าชุดที่ว่าผมใส่เนี่ยมันน่าจะเฟี้ยวกว่า <laughs> เพราะว่ามันเหมาะกับธีมในช่วงของเทศกาลเดือนเมษายนนั่นเองเห็นไหมผมใส่อยู่แค่คนเดียวเนี่ยท่านผู้ชมคนอื่นก็ใส่อย่างอื่นหมดเลยนะครับก็โดยรวมนะฮะก็สำหรับ patch นี้นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแฟชั่นที่ว่าเขาเนี่ยเอาเข้ามานะครับก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้ และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ หรืออยากจะดู part ต่อไป ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับ และก่อนที่ว่าเราเนี่ยจะจบคลิปกันไปนะครับ ก็ตามสัญญาเลยนะ ที่ว่าผมเนี่ยก็จะมาทำการแจกโค้ดไอเทมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเลื่อนตรงด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ได้ทำการแปะโค้ดไอเทมทั้ง 10 โค้ดให้สำหรับคนที่ว่าดูคลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าโค้ดตัวนี้นะครับจะใช้ได้ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ และ 1 โค้ดนะครับจะสามารถใช้ได้เพียงต่อ 1 ID เท่านั้นนะครับ ยังไงเนี่ยสำหรับใครที่ว่ามาดูคลิปนี้จนจบแล้วก็มาดูก่อนเนี่ยก็เอาไปเลยครับสำหรับโค้ดไอเทมในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นี้นั่นเองครับผม